นั่งสมาธิรู้สึกถึงความว่างของกาย รู้สึกกายนี้ไม่มีตัวตน และควรทำอย่างไรต่อ จำไว้ว่าเมื่อรู้สึกถึงความว่างของกาย หมายถึงจิตถอยห่างมาเป็นผู้ดูกายโดยความเป็นธาตุ สักแต่เป็นสิ่งถูกรู้ของจิต ไม่ต้องทำอะไรอื่นมากไปกว่า รู้กายโดยความเป็นเช่นนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่ากายจะมีลักษณะแตกต่างไปให้ดู เช่นเมื่อย หนัก หรือจิตมีลักษณะแตกต่างไปให้รู้สึกในตนเอง เช่น เกิดมโนภาพปรุงแต่งกายโดยความเป็นหน้าตา เป็นหญิง เป็นบุคลิกของตัวเรา เป็นใครชื่ออะไร เมื่อเกิดการสังเกตเห็นความต่างไปของกายหรือของใจได้เรื่อยๆ ก็เท่ากับสั่งสมภาวะความเป็นผู้รู้ผู้ดู ผู้เห็นอนิจจังทางกายทางใจไปเรื่อยๆ หากจิตตั้งมั่นได้เป็นปกติ แม้ออกจากสมาธิ ก็จะยังรู้สึกเหมือนกายสักแต่เป็นธาตุโปร่งๆกลวงๆ หาความเป็นบุคคลไม่เจอ จิตจะเงียบนิ่งจากเสียงในหัวที่ยุให้ถือมั่นว่าอะไรอะไรเป็นเราเป็นของเรา มีแต่ความพึงใจจะเห็นว่า ทุกสิ่งที่เข้ามากระทบ ล้วนเป็นเพียงเหยื่อล่อให้ยึด ถ้าใจยังมีสตินิ่งในอาการรู้ได้ วางเฉยได้ แก่นของใจก็ว่างขึ้นเรื่อยๆ หายอยาก หายยึด หายทุกข์ได้มากขึ้นเรื่อยๆ เกิดความเงียบกลางอกขณะทำสมาธิหรือเดินจงกรม ใช้ประโยชน์อย่างไรได้ ถาม ขณะที่เดินจงกรมมีบางครั้งรู้สึกถึงความเงียบกลางอก แต่ก็ยังมีความคิดอยู่ แต่มันเงียบได้ไม่นานก็หายไป ชอบให้มันอยู่นานๆ เพราะรู้สึกว่าทำให้เห็นความคิดชัดดี ความเงียบกลางอกนี่คืออะไร และจะใช้ประโยชน์จากมันอย่างไรได้บ้าง ความเงียบกลางอกขณะจงกรมหรือนั่งสมาธิ สะท้อนให้เห็นสภาพจิตที่สงบนิ่งเป็นสุข เป็นกุศล เป็นสังขารขันธ์ชนิดหนึ่ง คือคุณสมบัติต่างๆของจิต มีเจตนาเป็นตัวนำที่ปรุงแต่งคุณภาพของจิตให้เป็นกุศล หรืออกุศล หรืออัพยากฤต คือเป็นกลางๆ ให้พิจารณาว่าเงียบเย็นไม่นานก็กระจัดกระจาย และแม้ความชอบให้อยู่นานๆ อยากให้อยู่นานๆ ก็เป็นสังขารขันธ์อีกตัวหนึ่งที่มีแถมมา เป็นสังขารขันธ์อันเป็นฝ่ายให้เกิดทุกข์ ท่องไว้ว่า ความอยากอยู่ที่ไหน ความทุกข์อยู่ที่นั่น แม้จะเป็นความอยากได้ดีก็ตาม เนื่องจากตัณหาเป็นสมุทัยคือเหตุเกิดทุกข์ ความอยากเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง ขอให้ระลึกว่าจะเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิก็ตาม ไม่มีอะไรได้ประโยชน์ไปกว่า การเห็นความไม่เที่ยงด้วยใจที่วางเฉย แม้แต่สภาพดีๆที่หายไป จะเป็นประโยชน์ที่สุด ก็ตอนเรายอมรับ เพราะการยอมรับคือการมีสติ ตรงข้ามจะเป็นโทษที่สุด ก็ตอนเราไม่ยอมรับ เพราะการไม่ยอมรับคือการมีตัณหาครับ